สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับ ช่วงนี้ก็เจอกันดึกๆดื่นๆนะครับ เพราะว่าเพิ่งกลับมาจากทำงานนะฮะแล้วก็ มันมีอยู่วันหนึ่งต้องบอกก่อนว่าผมนะฮะเข้าไปดูในกลุ่มบอนสีแล้วก็ได้เห็นนะครับ ลูกไม้ใหม่ของบอนสีซึ่งจะเปิดตัวนะครับหรือว่าไม่แน่ใจว่าเปิดตัวไปหรือยังนะฮะแต่ว่าเป็นลูกไม้ใหม่ที่เขาระบุว่าเป็นลูกไม้ใหม่นะครับมาจากเพจรังบอนแก่นนครนะครับซึ่งผู้โพสต์ก็รู้สึกจะชื่อว่าพี่ศันย์ ธาตุทองนะครับได้นำมาโพสต์ถามชื่อว่ามีชื่อไปซ้ำกับใครไหมแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยก็คือเท่าที่เห็นนะครับ บอนสี5ตัวนี้ต้องบอกว่ามันเป็นบอนสีที่เตะตาต้องใจมากๆซึ่งผมเห็นครั้งแรกแล้วว่าบอกตรงๆเลยว่าทั้ง5ตัวนี้ ชอบหมดเลยนะครับแล้วก็ทั้งชื่อที่ตั้งแล้วก็ ทั้งคุณลักษณะนะฮะเอกลักษณ์ของใบแล้วก็สีสันเนี่ยต้องบอกว่า สุดยอดนะครับสำหรับคนผสมนะฮะเดี๋ยวยังไงนะครับมา ติดตามชมกันเลยนะครับว่าทั้ง5ชื่อนี้ของลูกไม้ใหม่บอนสีมีชื่ออะไรกันบ้างต้องขออนุญาตนะครับยังไงก็ต้องขอถือโพยกันหน่อยนะครับเพราะว่าจำไม่ได้จริงๆนะครับยอมรับเลยฮะอย่าว่ากันนะฮะมันจำไม่ได้จริงๆนะครับ5ตัวนี้เป็นลูกไม้ใหม่ของบอนสีนะครับจากรังบอนแก่นนครยังไงเดี๋ยวผมขึ้นชื่อนะครับ ตัวเพจรังบอนแก่นนครให้แล้วก็ผู้โพสต์นะครับพี่ศันย์ ธาตุทองนะครับที่เป็นผู้โพสต์ก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้นะครับผมต้องยกเครดิตให้เขานะครับเพราะว่าเขาเป็นผู้ผสมมันเป็นลูกไม้ที่มีความน่าสนใจอย่างมากนะครับแล้วก็ผู้ผสมเนี่ยก็คือดร.คงศักดิ์ธาตุทองนะครับซึ่งเป็นผู้ผสมจากรังบอนแก่นนครเดี๋ยวมาดูต้นที่1กันเลยนะครับต้นที่1เนี่ยต้องบอกว่าชื่อเพราะมากๆก็คือเพชรเมืองย่านะครับเพชรเมืองย่าเนี่ยเป็นลูกผสมของเพชรสุวรรณโชคนะครับบวกสีกะลัมปะพฤกษ์นะครับผสมเมื่อปี 2562 นะครับซึ่งนะครับเอกลักษณ์ของตัวใบเนี่ยเป็นบอนสีที่มีลักษณะของใบยาวเป็นรูปหัวใจนะครับเอกลักษณ์ของใบเนี่ยคือเป็นบอนใบยาวนะครับเป็นรูปหัวใจถึงรูปไข่นะครับผมพื้นสีของใบนะครับต้องบอกว่าเป็นพื้นสีเขียวกัดใบนะครับมีเส้นลายแล้วก็เป็นสีชมพูนะครับผมเหมือนภาพวาดสีน้ำมันเลยนะถ้าดูกันจริงๆนะครับแล้วก็ก้านใบเนี่ยเส้นสายของเขาเนี่ยคือจะมีความเป็นสีดำนะครับซึ่งมันก็จะดูตัดกับใบนะครับดูแล้วมีความอิ่มของสีชมพูซึ่งดูแล้วออกแนวหวานๆนะครับแล้วก็ แนวฟุ้งฟิ้งหน่อย แต่ก็มีมนต์ขลังนะในตัวนะฮะแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยใบบอนยาวเนี่ยทรงแบบนี้เนี่ยจะเป็นที่นิยมในตอนนี้นะครับ ผมมองว่าโดยส่วนตัวเนี่ยก็คือ โดยส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นบอนที่มีเอกลักษณ์มากๆนะครับสำหรับตัวที่1นะครับเพชรเมืองย่านะครับผม มาดูตัวที่2กันเลยนะครับผมตัวที่2เนี่ยมีชื่อว่ามหามั่งมีนี่ต้องบอกว่าชื่อแบบนี้นะครับการตั้งถ้าใครมีในครอบครองต้องบอกว่าโอ้โหต้องเป็นแบบมหามั่งมีนะฮะอาจจะมีโชคมีลาภนะครับทำมาค้าขายอ่ะว่ากันไปนั่นนะครับเหมือน ของขลังกันเลยทีเดียวนะครับแต่ยังว่าแหละนะก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนเนาะ ในส่วนของมหามั่งมีเนี่ยต้องบอกว่าเป็นลูกผสมของคอตตอนแคนดี้นะครับกับ ศึกษาศาสตร์นะครับปีผสมเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ที่ปี 2564 นะครับก็เรียกว่าเพิ่งผสมกันมาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ประเภทใบบอนเนี่ยก็จะจัดอยู่ในใบประเภทใบยาวรูปหัวใจถึงไข่เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของมหามั่งมีนะครับพื้นสีใบเนี่ยเป็นสีขาวเขียวนะครับแล้วก็ กัดใบเนี่ยเป็นสี เหลืองชมพูนะครับซึ่งมีความสวยงามนะครับแล้วก็ เส้นใบเนี่ยก็จะเป็นเส้นใบสีดำนะครับกระดูกเส้นจะเป็นสีดำด้วยแล้วก็ก้านเป็นสีดำด้วยซึ่งดูแล้วเนี่ยมีมนต์ขลังนะครับแล้วก็มีความสวยงามแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของใบมากๆนะครับผม เดี๋ยวมาพบกับลูกไม้บอนสีตัวที่3นะครับตัวที่3มีชื่อว่าเศรษฐีขอนแก่นนะครับซึ่งต้องบอก เลยว่าถ้าใครมีตัวนี้เป็นเศรษฐีแน่นอนนะครับนะฮะอาจจะเศรษฐีทั่วไทยก็ได้ไม่เฉพาะขอนแก่นนะครับเศรษฐีขอนแก่นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นลูกผสมระหว่างนะครับ เหลืองเบญจภาคีนะครับบวกเจ้าสัวนะครับผมปีผสมเนี่ยจะอยู่ที่ปี 2560 นะครับโดยอาจารย์นะฮะ ดร.คงศักดิ์ท่าทองเป็นผู้ผสมนะครับ ในส่วนของลูกผสมนะครับเศรษฐีขอนแก่นใบเนี่ยครับจะจัดอยู่ในประเภทลักษณะของเป็นบอนใบกลมนะครับรูปกลมป้อมปลายใบมนมีติ่งแหลมก้านใบกลมอยู่กึ่งกลางใบนะครับ พื้นสีใบเนี่ยจะมีสีแดงอมชมพูกัดสีแดงเป็นสีเลือดหมูนะครับแล้วก็มีจุดขาวเรียวเล็กนะครับ ซึ่งดูแล้วเนี่ยต้องบอกว่า มีมนต์ขลังนะครับแล้วก็ เป็นบอนสีที่เตะตาเตะใจนะครับเพราะว่าตอนนี้บอนใบกลมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่นิยมมากนะครับแล้วก็เป็นกระแสค่อนข้างแรงกันเลยทีเดียวสำหรับเจ้าบอนใบกลมนะครับ มาต่อกันเลยนะครับกับบอนสีตัวที่4นะครับลูกผสมชื่อก็คือแดนอุดมนะครับ บอนสีแดนอุดมนะครับต้องบอกว่าเป็นลูกผสมระหว่างเพชรสุวรรณโชตินะครับผมซึ่งบวกกับเป็นบอนลูกไม้ใบยาวนะครับผมเพื่อนๆผสมเมื่อปี 2562 นะครับโดยอาจารย์ดร.คงศักดิ์ธาตุทองนะครับเป็นผู้ผสม ใบบอนเนี่ยจะจัดอยู่ในลักษณะของใบประเภทใบยาวนะครับก็ปลายใบเรียวแหลมก้านใบกลมออกจากโคนใบหู ส่วนลักษณะใบนะครับก็จะเป็นพื้นใบสีเขียวนะครับกัดใบสีเหลืองเขียวซึ่งดูแล้วเนี่ยจะเป็นบอนป้ายนะครับแล้วก็มีความโดดเด่นมีความกระตือรือร้นดูแล้วสดชื่นนะครับสำหรับแดนอุดมนะครับซึ่งก็สมชื่อนะครับก็คือ มีความสดใสนะครับมี ความเป็นวัยรุ่นนะครับแล้วก็ ความมีเสน่ห์นะฮะก็จะรวมอยู่ในตัวแดนอุดมกันเลยทีเดียวนะครับ ผมถือว่าเป็นบอนที่สวยงามนะโดยส่วนตัวแล้วก็จะชอบบอนที่เป็นสีเหลืองด้วยนะครับสำหรับผมนะฮะต้องบอกก่อนซึ่งอาจจะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาสักเท่าไหร่แต่ก็นะสไตล์ไก่บ้านสวนวาสนาดีก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเพื่อนๆมาดูตัวที่5นะครับตัวที่5เนี่ยก็จะเป็นลูกไม้ซึ่งมีชื่อว่า พิรมทรัพย์นะครับผมพิรมทรัพย์นะครับเป็นลูกผสมระหว่างคอตตอนแคนดี้บวกศึกษาศาสตร์นะครับผสมเมื่อปี 2564 นะครับโดยอาจารย์ดร.คงศักดิ์ธาตุทองนะครับผมจุดเด่นของตัวพิลมทรัพย์นะครับก็คือตัวใบเนี่ยจะจัดอยู่ในประเภทเป็นบอนใบยาวเป็นรูปหัวใจนะครับถึงเป็นรูปไข่นะครับปลายใบเนี่ยเรียวแหลมนะครับแล้วก็พื้นสีใบเนี่ยเป็นสีเขียวกัดใบเป็นสีชมพูขาวเหลืองนะครับในส่วนของก้านใบก็เป็นสีดำซึ่งดูแล้วเนี่ยมีความสวยงามซึ่งส่วนตัวนะครับมองว่าพิลมทรัพย์เนี่ยจุดเด่นของพิลมทรัพย์นะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยเป็นบอนที่มีเอกลักษณ์มีความเป็นไทยนะครับบวกกับเป็นบอนป้ายซึ่งมีลักษณะที่โดดเด่นสวยงามนะครับแล้วก็จะมีบางใบเนี่ยแอบเป็นเหมือนบอนกัดสีนะฮะซึ่งรวมอยู่ในตัวเดียวกันนะในส่วนของใบเนี่ยเส้นสายนะครับสีดำเนี่ยทำให้ดูแล้วเนี่ยมีมนต์ขลังในตัวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลูกผสมระหว่างนะฮะคอตตอนแคนดี้นะครับกับศึกษาศาสตร์ซึ่ง ดูแล้วเนี่ยสวยงามมากๆนะครับไม่มีคำไหนที่จะเปรียบเทียบสำหรับลูกไม้ใหม่นะครับจากรังบอนแก่นนครเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ5ลูกไม้ใหม่บอนสีนะครับซึ่งมีความสวยงามเนาะแต่ละต้นแต่ละแบบเนี่ยก็แตกต่างกันไปก็ใครชอบนะครับตัวไหนชื่ออะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอยกเครดิตให้นะครับรังบอนแก่นนครนะครับแล้วก็ผู้ที่นำมาโพสต์ก็คือพี่ศันย์ ธาตุทองนะครับแล้วก็ต้องขอชมเชยนะครับอาจารย์ดร.คงศักดิ์ธาตุทองนะครับซึ่งเป็นผู้ผสมนะครับมีทั้งผสมตั้งแต่ปี 2560 2562 2564 นะครับซึ่งน่าจะเปิดตัวในอีกไม่นานนี้หรือผมไม่แน่ใจว่าก่อนคลิปผมจะลงเนี่ยคือเขาได้มีการเปิดตัวไปหรือยังนะครับแต่ต้องขอบอกว่านะฮะเป็นบอนสีที่มีความสวยสดงดงามแล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆเนาะก็เอาไปเป็นความรู้แล้วก็บอกต่อกันไปสำหรับคนที่ชื่นชอบบอนสีนะครับส่วนผม คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เราก็จะบอกว่าถ้าใครอยู่ในโซนชลบุรีนะครับ หรือว่าโซนกรุงเทพนะละแวกชลบุรีนะอมตะนครระยองอะไรเงี้ยถ้าอยากให้ผมไปถ่ายทำนะครับ หรือว่าอยากให้ไปเยี่ยมเยียน หรือว่ามีโครงการแลกต้นไม้อะไรกันก็ลองทักมาได้นะครับ ช่วงนี้นะฮะถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเยี่ยมเยียนเพื่อนๆนะครับ ส่วนผมไก่มันสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนนะครับ ก็คือผมจะทิ้งนะครับ Facebook ส่วนตัวไว้ให้อาจจะตอบช้าหน่อย แต่ว่ารับรองเดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจประจำวันจะต้องทำด้วยเนาะส่วนคอมเมนต์ใน YouTube อาจจะตอบช้าหน่อยก็เช่นกันนะครับ เพราะว่าต้องทำภารกิจแล้วก็เวลาค่อนข้างน้อยหน่อย ก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามนั้นท่าน แล้วใครที่ จะถามผ่าน Facebook นะครับ รบกวนนะครับ แอดข้อความเข้ามาก่อนว่าติดตามมาจาก YouTube แล้วเขียนปัญหาของเพื่อนๆทิ้งไว้เลยว่าเกิดปัญหาอะไรติดขัดอะไร แล้วผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆ